เห็นกล้องอยู่ไหนไม่ได้ ซุกอยู่ในป่าอีกคันหนึ่ง ครับผมนี่เลย <laughs> ระหว่างทางฝูง GS ไปไม่ไหวครับ จอดอยู่ตรงนั้นเต็มเลย โอ้ มีแต่ GS
Nice.
ยังจะไปกันอีกเหรอ ยังจะไปกันอีกเหรอ รถไถไม่ลงมาง่ายมั้ง เออ โอเค Oh my god. เห็นกล้องอยู่ไหนไม่ได้เลยเดี๋ยวก็หากล้องอย่างเดียวเลย ซุกอยู่ในป่าอีกคันหนึ่ง <laughs> เออ คลิปนี้ก็ถึงครึ่งทางนะฮะจะเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย